สิบสอง พลังแห่งจิตใจสโตอิก การก้าวสู่ชีวิตที่เข้มแข็งและมีความสุข
Stoic Mindset, E P one.
หนึ่ง คุณคือผู้ควบคุมชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าโลกภายนอกจะเป็นอย่างไร จงจำไว้ว่าคุณมีอำนาจเหนือความคิดและการกระทำของตัวเอง นี่คือพลังที่ไม่มีใครสามารถพรากไปจากคุณได้ สอง ทุกความท้าทายคือโอกาส เมื่อเผชิญกับปัญหา จงถามตัวเองว่า ฉันจะเติบโตจากสิ่งนี้ได้อย่างไร ทุกอุปสรรคคือบทเรียนที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น สาม ความสุขอยู่ภายในตัวคุณ ไม่ต้องแสวงหาความสุขจากภายนอก เพราะความสงบสุขที่แท้จริง เกิดจากการยอมรับตัวเอง และโลกรอบตัว สี่ เปลี่ยนความกลัวเป็นพลัง ความกลัวเป็นเพียงสัญญาณว่า คุณกำลังจะก้าวออกจากความสบาย จงใช้มันเป็นแรงผลักดันสู่การเติบโต ห้า ปัจจุบันขณะคือของขวัญ อดีตไม่อาจเปลี่ยนแปลง อนาคตยังมาไม่ถึง แต่ปัจจุบันคือช่วงเวลาที่คุณสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ หก ความล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุด อย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะทุกความผิดพลาด คือก้าวย่างสู่ความสำเร็จ จงเรียนรู้และลุกขึ้นใหม่เสมอ เจ็ด คุณค่าของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของผู้อื่น จงภูมิใจในตัวเอง รู้คุณค่าของตน และไม่ให้คำวิจารณ์ของคนอื่นมากำหนดตัวตนของคุณ แปด ความเรียบง่ายนำมาซึ่งความสุข ปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากวัตถุ แต่มาจากการดำเนินชีวิตอย่างมีความหมาย เก้า ทุกวันคือโอกาสใหม่ ตื่นขึ้นมาในทุกเช้า ด้วยความกระตือรือร้น นี่คือโอกาสใหม่ที่จะสร้างชีวิตในแบบที่คุณต้องการ สิบ พลังแห่งการเลือก ในทุกสถานการณ์ คุณมีพลังที่จะเลือกว่าจะตอบสนองอย่างไร นี่คืออิสรภาพที่แท้จริง สิบเอ็ด ความอดทนคือพลัง จงอดทนต่อความยากลำบาก เพราะทุกความท้าทายจะผ่านไป และคุณจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อผ่านพ้นมัน สิบสอง การให้คือการรับ ยิ่งคุณให้ คุณยิ่งจะได้รับ การแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น จะเติมเต็มชีวิตคุณด้วยความหมาย จงจำไว้ว่าคุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิด ทุกการตัดสินใจ การกระทำล้วนนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่คุณปรารถนา จงกล้าที่จะฝัน กล้าที่จะลงมือทำ และกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง ชีวิตอาจไม่สมบูรณ์แบบ แต่คุณมีพลังที่จะทำให้มันมีความหมาย จงใช้ชีวิตอย่างมีสติมีเป้าหมาย และเต็มไปด้วยความกตัญญู แล้วคุณจะพบว่าความสุขและความสำเร็จที่แท้จริง อยู่ในมือคุณเสมอมา ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของเราในวันนี้ หวังว่าคำคมดีๆที่เราได้แชร์กันในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจและพลังให้กับทุกๆคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง คำพูดดีๆ เพื่อไม่พลาดคำคมและเรื่องราวดีๆที่เราจะนำมาฝากในคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ